ก็ขอสวัสดีครับเนาะ มื้อนี้ผมก็พามาเบิ่งนี่ อันเพิ่นย้อมแหเนาะครับนี่ ย้อมแหครับ เนาะ ย้อมแหด้วยอันมะเกลือ มะเกลือเนาะครับเนาะ มะเกลือนั่นนะครับ วิธีการเนาะครับเนาะ ผมบ่ได้ถ่ายไว้ตอนนั้น ขั้นตอนแรกเนาะครับ ผมสิเว้าให้ฟัง อันขั้นตอนแรกนี่ก็คือบ่ต้องสงสัยเด้อครับว่ามือดำนี่มาจากการย้อมแหเนาะครับเนาะ ขั้นตอนแรกให้เฮา สูตรนี้นี่เป็นสูตรของตาเนาะครับเนาะ เนาะ เป็นสูตรตา เพิ่นบอกมานะครับ ผมก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ อันดับแรกนี่เฮาต้องเอาอันมะเกลือนะ มะเกลือเนาะครับ มะเกลือ เอามาตำ ตำ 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 แล้วเอามาไว้ในคุ เอามาหาไว้หม่องใส่อิหยังใส่ก็ได้ เป็นคุหรือกะละมังก็ได้ แล้วเอาน้ำเทใส่ เทใส่ก็ประมาณให้มันคลุกคลีคลุกคลีสมน้ำสมเนื้อเนาะครับเนาะ แล้วให้เฮาเอาแหนี่ไปจุ่มน้ำก่อนนะฮะ จุ่มน้ำก่อน บ่ต้องไว้ถือกับแช่ แค่ไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำไว้ซื่อๆ เนาะครับเนาะ แล้วพออันนั้นก็เอามาจุ่มนำน้ำมะเกลือนี่ประมาณ 10 ถึง 15 นาที แล้วพอ 10 ถึง 15 นาทีนี่ ให้เฮาเอาไปจุ่มนำน้ำโคลนน่ะนะครับ นี่เนาะครับเนาะ อันนี้คือน้ำโคลนที่เฮาทำการจุ่มเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ นี่มันก็สิสีออกดำๆ แน่ ที่จริงสีมันก็ออกเป็นจั่งซี้ แต่มันก็ออกมาดำจั่งซี้เนาะครับเนาะ พอเฮาจุ่มในน้ำโคลนประมาณแป๊บเดียวครับเนาะ ประมาณ 5 นาที หรือว่าบ่ถึงก็ได้ แล้วเฮาก็เอาไปตาก ตากให้มันแห้ง พอเฮาตากแห้งปุ๊บ ให้เฮาเอานำมาแช่นำน้ำมะเกลือนี่เทื่อหนึ่ง พอแช่เสร็จปุ๊บเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาไปตาก ตากให้แห้งเลยนะครับเนาะ พอตากแห้งแล้ว เฮาก็เอาไปล้างน้ำ นี่ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่ขั้นตอนเกือบสิถึงสุดท้าย รอแค่ตากแล้วก็เอาไปล้างน้ำ แล้วเฮาก็ถามมาเบิ่งว่า สูตรตาเฮานี่มันสิได้บ่เนาะครับเนาะ ก็ถามไปเบิ่งครับ ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นแหที่เมื่อกี้เนาะครับเนาะ ที่เฮาทำการจุ่มนำน้ำ น้ำอิหยังเนาะ มะเกลือเนาะครับ โอ้ย ลืม นี่เนาะ เฮาก็มาตากจั่งซี้เนาะครับเนาะ นี่ตากจั่งซี้ นี่ให้เฮาเอานี่ไม้นี่ครับ เอามาขึงไว้จั่งซี้ การบ่ขึงไม้เฮ็ดหยัง บ่ขึงไม้ได้บ่ มันก็บ่ขึงไม้ก็ได้เด้ แต่ว่าคือขึงไม้จั่งซี้ก็คือให้มันตึงนั่นนะครับ ให้มันตึงเนาะ ให้มันตึงแล้วก็ซอยแห้งเร็วนำครับนี่ เห็นบ่ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงแล้วนี่ครับ เนาะ อันนี้นะครับ อันนี้แห 6 ศอกนะครับเนาะ ต่อไปเฮาก็สิไปล้างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอเก็บลงมาก่อนเนาะครับเนาะ เอาละครับ นี่ครับ โอ้ย เมื่อกี้ว่าสิล้าง ล้างอยู่เฮือนก็บ่ได้ล้างครับผม ยายเพิ่นไล่มา เพิ่นว่าเปลืองน้ำ <laughs> เปลืองน้ำ ให้ไปล้างอยู่นำสระนี่ครับ สระนี่ครับ เอ้ย ล้างเสร็จแล้วพี่น้อง หนึ่งมื้อสำหรับการย้อมแหครับผม เบิ่งครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย คือจั่งมาดำปืดลืดนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ นี่ฮะ อันตอนที่เฮายังบ่อันนั้นนี่ เผานี่ขาวโจ๊ะบัวเลยครับ เผานี่ขาวขาว แต่พอเฮาอันนั้นแล้วนี่ อื้อหือ พี่น้อง ดำเบิ่งครับ โอ้โห ดำ บอกได้คำเดียวเลยว่า ดำมืด ดำมิด ดำมืด มืด ดำตึ๊ดตื้อเลยครับผม นี่นะฮะ ก็ขอเป็นวิธีการย้อมแหเนาะฮะ จากมะเกลือเนาะครับ มะเกลือนะฮะ ก็เฮ็ดได้ง่ายๆครับผม อันสูตรนี้เป็นสูตรตาเนาะครับเนาะ สูตรตาเบิ่งครับ ดำขี้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สอน ก็มีเพียงเท่านี้เนาะฮะ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ใครสนใจสิอยาก <coughs> อันนั้นย้อมแหเนาะฮะ ใครสนใจย้อมแหก็ลองเอาวิธีนี้ไปเบิ่งนะครับเนาะ วิธีนี้ไปเบิ่ง มันก็บ่ได้เสียหายหยัง แต่มันก็ถือว่าใช้ได้เด้พี่น้อง ใช้ได้ เบิ่งดำ อุ้ย ดำเงา มันเป็นดำเงาๆนะแม่พี่น้อง งามเด้ เออ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ก็ <coughs> หวังว่าพี่น้องก็น่าสิเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ขอสวัสดีลาก่อนเนาะครับเนาะ ขอให้ทุกท่าน ถ้าเอาไปเฮ็ดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะฮะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ ลาก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ